ด่วนแถลงอาการทั้งสองคน นักร้องดังประสบอุบัติเหตุ Starship Entertainment แถลงการว่า เอ็กซี่ และซอลอาสองสาวสมาชิกวง WJSN ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แบบไม่รุนแรง ในวันที่ 31 สิงหาคม 2022 Starship Entertainment แถลงการว่า เอ็กซี่ และซอลอาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม ขณะเดินทางไปต่างจังหวัด ทั้งสมาชิกและผู้จัดการไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่พวกเธอถูกส่งตัวไปห้องฉุกเฉินเพื่อรับการรักษา หลังจากตรวจร่างกายแล้วสมาชิกทั้งสองคนไม่มีกระดูกหัก แต่ต้องรักษาเพิ่มเติมและพักผ่อน เนื่องจากปวดกล้ามเนื้อและมีรอยแผลฟกช้ำ ตามความคิดเห็นของทีมแพทย์ เราจะให้ความสำคัญกับสุขภาพของศิลปินเป็นอันดับแรก และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อโฟกัสกับการฟื้นตัวของศิลปิน เพื่อป้องกันผลกระทบที่ตามมา เราจะแจ้งตารางงานให้คุณทราบ หลังจากปรับสภาพร่างกายและพักฟื้นตัว เราอยากขอโทษที่ทำให้แฟนๆและเจ้าหน้าที่เป็นกังวล ขอบคุณ